รู้หรือไม่ว่าป้ายทะเบียนก็บอกปีรถได้เหมือนกัน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าป้ายนะคะบอกปีรถได้ยังไงหมวดหมู่ของป้ายนะคะเซียนรถเขารู้กันดีนะคะเซียนรถคือชอบรถตู้ชอบรถสารพัดดูหมวดรถเป็นหลักนะคะอย่างคันนี้นะคะฮอนฮุกถอฐานเนี่ยปีสิบเจ็ดนะคะแล้วก็เป็นป้ายฟ้านะคะป้ายฟ้าทะเบียนก็จะเวลาต่อภาษีก็จะอีกราคาหนึ่งนะคะคันนี้เพียง หนึ่งพันเก้าร้อย บาทถูกต้องตามกฎหมายขนส่งเลยนะคะคันนี้ปี สองพันสิบเจ็ด และที่บอกเมื่อกี้ล่ะหมวดหมู่นะคะสมมุติตรงนี้เป็นฮอนฮุกลอลิงปีอะไรจ้าเซียนรถปีอะไรคะปี สองพันสิบห้า ถูกไหมคะฮอนฮุกลอลิงอ้าวแล้วถ้าฮอนฮุกวอแหวนล่ะ ปีอะไรคะปี สองพันสิบหก ประมาณนี้นะคะก็จะไล่ตามหมวดหมู่ไปเวลาขับรถตามกันหรือว่าดูดูเบื้องต้นอาจจะดูป้ายเป็นหลักนะคะแต่ถ้าป้ายสวยป้ายนำโชคเราก็ไม่ต้องไปดูนะจ๊ะเพราะอันนั้นเขาซื้อมาใส่รถเขาอ่ะพอจะเริ่มต้นกันได้หรือยังคะปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะป้ายหมวดหมู่ฮอนฮุกทอฐาน เจ็ดแปดแปด ปี สองพันสิบเจ็ด และชัดเจนมากๆเลยคันนี้สวยจัดค่ะเลขไมล์ หกหมื่น โลเลขไมล์ย้ำ หกหมื่น โลแท้ค่ะนะคะและรถสวยเดิมๆมากๆเหมาะกับคนที่จะไปวิ่งรถตู้เสริมนะคะหรือจะเอาไปแต่ง วี ไอ พี นะคะรถเดิมๆแบบนี้เขาเรียกว่าดีมากๆเลยนะคะหนึ่งคุณได้รถเดิมสองได้รถไม่ชนมาสามรถไม่ต้องไปแต่งอะไรมากมายก็สวยแล้วนะคะไม่มีรอยเจาะนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะนะคะคันนี้ใช้คำว่าเดิมมากเลยนะคะภายในเบาะเดิมจากป้ายแดงคอนโซลเดิมๆไม่มีรอยแตกงาแตกร้าวนะคะช่องแอร์ไม่มีแตกนะคะคอนโซลด้านหน้าก็สวยนะคะบริเวณโซนหน้าของคนขับก็จะไม่มีตำหนิเลยนะคะเพราะรถสวยจริงๆนะแล้วก็มาด้านข้างนะคะนี่ที่พี่ขวัญบอกว่ารถเดิมเดิมจริงๆค่ะเพราะว่าหนึ่งนะคะ ด้านข้างไม่มีรอยปุเลยอันนี้ standard มาจากป้ายแดงนะคะเบาะจะเป็นเบาะสี่แถวอยู่ใครที่อยากเอาไปวิ่งเสริมนะคะรีบเลยค่ะรีบมาจับมาจองเลยปี สองพันสิบเจ็ด เครื่อง สามพัน เกียร์ธรรมดาราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทคันนี้เอาดอกเบี้ยพิเศษไปเลยนะคะเฉพาะกิจเลยกับลูกค้า เอฟ ซี กฤษฎากู๊ดคาร์กับลูกค้าใหม่ เอฟ ซี กฤษฎาใหม่คืออะไรคือเพิ่งเข้ามาติดตามค่ะนะคะบางคนยังไม่รู้เลยว่ากฤษฎาอยู่ตรงไหนนะคะกฤษฎาอยู่บางแคนะคะกรุงเทพมหานครนะคะแต่ทำไมของเราลงไว้ทั่วประเทศไทย เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดของเราขายออนไลน์ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดนะคะ ส่งให้ถึงบ้าน เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด จัดไฟแนนซ์ให้ถึงที่ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด เพราะฉะนั้นลูกค้าจะอยู่จังหวัดไหน ถ้าฟังคลิปพี่ขวัญวันนี้ จงจำไว้ว่าคุณไม่ต้องเดือดร้อนอะไรเลย นั่งรอ นอนรอ รับรถสวยๆแบบนี้ได้เลยนะคะ รถสวยๆบางๆเดิมๆนะคะ ถ้าเซียนรถจะชอบมากๆเลย เพราะเขาจะไม่ชอบรถแต่งกันนะคะ ลูกค้านะคะ ราคาคันนี้ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไม่มีที่ไหนได้นะคะ แล้วก็ดอกเบี้ย ศูนย์จุดเก้าเก้า ก็ไม่มีที่ไหนได้เหมือนกัน มาได้ที่ขวัญเจ้าแม่รถตู้ มาได้ที่กฤษฎากู๊ดคาร์เท่านั้นค่ะ ด้านหลังเห็นไหมคะคุณลูกค้า สวยจัดมากๆเลยนะคะ เหมาะกับลูกค้านะคะ ไปวิ่งเสริมวิ่งนักเรียนนะ วิ่งนักเรียนนี่พี่ขวัญบอกเลยว่าขายดิบขายดีมากๆเลย ขายเป็นล็อตเลย เพราะสามารถเอาเบาะลงตรงนี้นั่งได้อีกสี่ที่นั่งนะคะ เบาะคันนี้เบาะเอ่อเจ้าคันนี้นะคะ มีสิบเอ่อทั้งหมดสี่แถวนะ ใครที่อยากเอาไปวิ่งเสริมวิ่งนักเรียน หรือเอาไปตกแต่ง วี พี ใหม่ หรือเอาไปทำรถบ้านได้เลยค่ะ ไม่มีตำหนิแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากัน เรามาดูเลขไมล์กันนะคะ พี่ขวัญบอกไปแล้วว่า คันนี้ปี สิบเจ็ด จะเป็นกุญแจรีโมทนะคะ เลขไมล์มาดูกันเลย หกหมื่นห้าพัน สวยๆเลยค่ะ หกหมื่นห้าพัน แท้ๆเลยนะคะ คันนี้นะคะ ใครได้ไปหนึ่งได้เลขไมล์น้อย ได้รถไม่มีชน ได้รถไม่มีคว่ำนะคะ ไม่มีน้ำท่วมลงสัญญาในนามบริษัทกฤษฎากู๊ดคาร์ได้เลย อ่านะคะ วันนี้พี่ขวัญเปิดโจทย์โดยเอ่อป้ายทะเบียนก็บอกปีรถได้นะคะ ลองไปสังเกต ตัวตัวหนังสือด้าน หน้าของรถคุณดูนะคะ หรือตรงทะเบียนคุณดูนะคะ เอ๊ะรถฉันปีอะไรแน่นะ รถฉันใหม่ของฉันรถปีนี้นะ ลองเข้าไปดูกันนะคะ เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยวันนี้เอาไปเอาไปดูกันอ่ะคนที่จะจัดไฟแนนซ์รถตู้คันนี้นะคะ พี่ขวัญขอรายได้พิเศษเลยนะ ไม่ต้องเยอะมากค่ะนะคะ ฐานเงินเดือน หมื่นห้าพัน ขึ้นไป แต่ถ้าขายของชำขายเหล้าขายเบียร์ไม่ต้องคิดมากเลยนะคะ เพราะว่าเขาประเมินให้เยอะทำนาทำไร่ก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็น ค้าขายตลาดนัดส้มตำหรือว่าจะเป็นพนักงานบริษัท หรือว่าจะทำอาชีพอิสระรับเหมาก่อสร้างก็จัดคันนี้ได้หมดเลยนะคะ อายุพี่ขวัญขอรับจัดนะคะล่าสุดนะคะ ขั้นต่ำนะคะไม่เกินเจ็ดสิบนะจ๊ะไม่เกินเจ็ดสิบนะคะยังได้อยู่นะคะรีบมาจับมาจองกันได้เลยวันนี้ขวัญเจ้าแม่รถตู้ฝากไว้ด้วยค่ะสวัสดีค่ะ